แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับโซนที่ให้ไว้นะครับก็จะเป็น 4149 นะครับแล้วก็ 29 25 18 14 นะฮะ ในช่วงตอนบ่ายนะครับกราฟก็ได้เข้ามาใช้โซน 4149 นะครับตรงนี้ ถ้าเกิดว่า เข้าเทรดนะครับแน่นอนว่าตรงเนี้ย แพ้แน่นอนนะครับผมก็มีแพ้ไป1แล้วก็ที่เหลือจะเป็นไม้ชนหน้าทุนนะครับก่อนที่กราฟจะสามารถเบรกกรอบขึ้นไปได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่ากราฟเบรกกรอบได้นะผมจะอัปเดตโซนเพิ่มเข้าไปใน Telegram นะครับโซนนี้เป็นโซนที่ผมอัปเดตเพิ่มนะครับผมบอกว่าผมจะเริ่ม เช็ค confirm นะครับตั้งแต่ช่วง3656นะครับแล้วก็ให้กรอบโซนนี้ไปนะครับ 56.94 ถึง61ถึง40นะครับ ก็ผมก็ให้โซนเฝ้าระวัง เพิ่มเติมนะครับเป็น 3656.94 ถึง 3661.40 นะครับเป็นโซนนี้นะที่ผมอัปเดตไปใหม่นะครับ แล้วก็ กราฟขึ้นไป test นะแล้วร่วงลงมานะครับถึงล่าสุดถึงกราฟปัจจุบันเลยนะครับ เขาปรับตัวลงมาจากโซนด้านบนนะครับลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับแต่ผมเก็บไปประมาณ 1,000 จุดนะผมแจ้งไว้แล้วว่าผมจะถือถึง 1,000 จุดนะครับ ถึงประมาณ 900 กว่าๆนะผมก็เริ่มแบบทยอยแบ่งเก็บแล้วนะครับแล้วก็กราฟกลับขึ้นไปชนนะตรงนี้ ไปสะกิดหน้าทุนผมนะฮะแล้วก็ ไม่มีไม้เหลือถือลงมาถึงโซนด้านล่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับโซนที่ยังรออยู่นะครับยังรออยู่ก็คือยังเหลือก็เป็น29ถึง25แล้วก็ช่วง18ถึง14นะครับอันนี้ยังรอเหมือนเดิมนะ ตอนนี้กราฟปรับตัวลงมาแล้วนะครับก็หวังว่าแผนเมื่อวานนะครับก็น่าจะ ได้ของกันไปนะครับอาจจะมีไม้แพ้แล้วก็เอาไม้ชนะนะครับแต่ไม้ชนะเนี่ยเราก็ถือได้ไกลนะครับมีเป้าหมายที่ไกลกว่าโซนที่เราปล่อย SL นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวเป็นทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ โซนเดิมนะครับผมยังรออยู่เหมือนเดิมนะครับ ช่วง 29ถึง25 นะฮะแต่ตอนเนี้ยกราฟเนี่ยโครงสร้างถ้าเกิดเรามองล่าสุดอะ time frame 15 นาที เราจะเห็นว่าโครงสร้างกราฟเนี่ยเขา กำลังพักตัวลงมานะครับเขากำลังพักตัวลงเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะ ถ้าเรามอง 5 นาทีตรงนี้ 5 นาทีกับ 15เนี่ยยังไม่ได้มีการเบรกชัดเจนนะ ทิ้งลงมาแค่ไส้เท่านั้นนะครับ ผมก็ยังมองว่าตอนนี้เขาทำ false break อยู่นะครับ ยังไม่ได้เบรกลงไปจริงๆนะ เพราะฉะนั้น ถ้าชุดนี้ทำโครงสร้างขึ้นใหม่ ก็มีโอกาสที่กราฟจะพักตัวขึ้นไปสักระยะหนึ่งนะฮะ พักตัวแล้วลงต่อหรือเปล่าหรือขึ้นต่อเลย อันนี้ เราต้องดูสถานการณ์จังหวะ ที่กราฟขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาไปติดอะไรแล้วมี confirm ลงหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะรอ sell ตามแนวโน้มนะครับ ผมก็มีโซนที่น่าสนใจน่าจะเป็นช่วงนี้นะฮะ ประมาณช่วง 39ถึง43 นะฮะ เดี๋ยวผม refine ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับ ประมาณ 40ถึง43 แล้วกันนะครับ ใน range ของโซนเนี้ย เราเฝ้าระวังได้นะครับ เวลากราฟเขากลับขึ้นมา ชุดเนี้ย มีแนวโน้มที่เขาจะ เบรกลงไปอยู่นะ อันนี้ตอนนี้เขาทิ้งลงอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเขากลับตัวขึ้น แสดงว่ามีโอกาสขึ้นนะ แต่ว่า ถ้าเขามีแท่งเทียนengulfing ขึ้นนะ เขาจะมีโอกาสแบบ กลับขึ้นไปแบบนี้นะ แต่ถ้าแบบนี้ยังเป็นโครงสร้างลงอยู่นะครับ ใน time frame เล็กนะ มีแท่งเทียนลงต่อเนื่องแบบนี้เขายังลงอยู่ ยังไม่มีแท่ง bullish เกิดขึ้นมานะครับ เราก็มองว่าเขายังลงอยู่นะครับ คือมองกราฟแล้วก็เข้าใจในแบบที่เราเห็นนะครับ เข้าใจในภาพที่เห็นอย่าคิดไปเองล่วงหน้านะฮะแต่ถ้าเขามีแท่งเทียน bullish เกิดขึ้นนะมีแท่ง confirm แท่งกลืนกินเกิดขึ้น จังหวะเนี้ยจังหวะที่เขากลับไปเนี่ยก็แสดงว่ามีโอกาสนะครับที่เขาจะขึ้นกลับขึ้นไปใช้โซนนี้นะ ใช้โซนนี้แล้วก็ดูแสง confirm อีกทีนึง เพราะว่าเขายก low ด้วยนะ อันนี้เขา เบรกแค่ไส้นะครับ มันเป็นการยก low นะครับ โซนเนี้ยก็มีโอกาส 50 50 หรือต่ำกว่า 50 นะครับ ที่จะรับอยู่นะครับ ที่จะต้านอยู่นะ สังเกตให้ดีนะครับ สังเกตสัญญาณกลับตัวให้ดีนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะ แต่ มีเหตุผลก็พอนะครับ ตรงนี้ก็เป็น key level นะ กราฟเคยมา test บ่อยครั้ง แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือน เป็นแท่ง
bearish นะครับทิ้งลงมานะครับมีโซน fair value gap นะครับที่กราฟมีโอกาสกลับขึ้นมาเก็บแล้วอาจจะลงต่อไปใช้โซนด้านล่างได้นะครับอันนี้ คือแผนวิเคราะห์นะครับ ประมาณนี้นะผมรอ แต่โซนเป้าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับเหมือนเดิมนะใน Telegram นะครับ ตอนนี้ ใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับถ้าเขาเบรกขึ้นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวโซนต่อไปเนี่ยผมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะผมต้องดูกราฟล่าสุดด้วยนะครับตอนนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้ผมวางแผนตอนเช้าใช่ไหมกว่ากราฟเขาจะ เคลื่อนตัวไปอาจจะไปถึงช่วงบ่ายหรืออาจจะถึงช่วงเย็นก็ได้นะครับอันนี้ไม่แน่นอนนะโซนเบื้องต้นผมก็รอประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเป็น supply นะครับ ก็แผนวันนี้นะครับน่าจะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับเหมือนเดิมนะผมจะไปอัปเดตไปที่กลุ่ม Telegram นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Telegram นะครับก็สามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ